หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีครับผม JustShak studio ครับ
คันโมแมนของกู สวัสดีครับ
โอ้ยลืม
สวัสดีครับผมJustShak studio นะครับ วันนี้มาทำอาหารที่กลางทุ่งนาเลยครับ วันนี้จะมีเมนูเด็ดๆเลยครับ นี่ครับ ไข่ดาวครับตอนนี้เชฟผมกำลังจัดการเลย เดี๋ยวมาคอยดูครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามดูได้ครับ
มาแล้วครับผมหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานครับ วันนี้มาทำอาหารกันนะครับ มาแล้วครับสตาร์ทรถครับเตรียมพร้อมครับ ออกตัวมายาวๆครับ จังหวะนี้ โยนขวดน้ำมันหมูมาหมุนตัวรวยตัวรวยมารับได้ไหมโอ้
สวัสดีสวัสดี
แต่มันยังจะเทอีกโอ้โหเก็บเนียนเม็ดโอ้โห นี่ มาแล้วครับ เครื่องเทศของเราครับขี่รถมาอย่างมั่นใจครับ รับเอาโอ้โห รับมาอย่างสวยงามครับบิดมาฟรีล้อตัวเลยตัวเลยส่งต่อครับ เรียบร้อยครับ จังหวะนี้เชฟเทลงกระทะไปแล้วครับ โอ้โห ฟดบุบับบุบับบุบับโอ้โห ไอ้นี่เอาทำไรครับเกาไข่แล้วครับ จังหวะนี้โอ้ได้ไข่มา2ลูกครับส่งต่อให้เพื่อนครับ ไปเอามอบให้เชฟตอกไข่ลงไปในกระทะนะครับโอ้โห รู้สึกว่าน้ำมันหมูไม่ค่อยเดือดแล้วเอาแล้วครับ จังหวะนี้ โยนไปครับ เป็นบึบไป1รอบ2รอบนะครับ เอาอีกไหมเอาอีก1รอบครับผมบินบึบบับบึบบับเลยครับ จังหวะนี้ โอ้โห สุกแล้วครับดูแต่มันจะไม่ไหม้นิดนึงนะ เอาทำอะไรครับส่ง อ๋อ จะโยนครับจะโยนบอกเพื่อนไปอีกฝั่งครับจะโยนครับ จังหวะนี้
เอาเด้อ
เดี๋ยว ล้างกันมา เอา
หนึ่ง สอง สาม
ปัง
รับได้เฉย
เฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบา
แซ่บดีๆครับ